ในตอนจบของแอนิเมชันตำนานจอมยุทธภูตถังซานกำลังจะมาถึงแล้ว จากตอนที่ 261 ของแอนิเมชันตำนานจอมยุทธภูตถังซานเป็นเรื่องการต่อสู้ของเทพทั้งสอง เดิมทีตอนจบของแอนิเมชันตำนานจอมยุทธภูตถังซานจะออกอากาศในตอนเดียวในรูปแบบภาพยนตร์ แต่ตอนนี้แบ่งออกเป็น 3 ตอน ตอนละ 30 นาที และแอนิเมชันเหลืออีกเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้น และจะเริ่มออกอากาศตอนต่อไป เนื้อเรื่องเดิมๆมากมาย เมื่อปีปีตง สืบทอดเทพลากศก เธอเริ่มใช้วิธีการที่ชั่วร้าย ใช้วิญญาณที่ตายจากสงครามที่ป้อมเจียหลิง เพื่อเร่งการสืบทอดของเธอ ไปยังการเป็นเทพลากศก และปีปีตง ได้ชุบชีวิตวิญญาณที่ตายแล้วทั้งหมด เพื่อต่อสู้กับกองทัพของจักรวรรดิเทียนโต หลังจากการกลับมาของเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ ความแข็งแกร่งโดยรวมของจักรวรรดิเทียนโต สามารถบดขยี้จักรวรรดิวิญญาณยุทธได้อย่างแน่นอน ตอนนี้จักรวรรดิวิญญาณยุทธมีเพียงปุโรหิตทั้ง 6 ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธในบรรดาปุโรหิตทั้ง 6 นี้ ราชทินานามพรหมยุทธ์อื่น ๆ ที่อยู่กับปีปีตง พวกเขาทั้งหมดที่ถูกฆ่าตายเมื่อพวกเขาถูกปีปีตงปลุกวิญญาณขึ้นมา และได้รับคำสั่งที่ด้านข้างของปุโรหิตทั้ง 6 ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธจำนวนของราชทินานามพรหมยุทธที่มีบรรดาศักดิ์มีมากกว่า1โหล ในส่วนของจักรวรรดิเทียนโตนั้นมี7ประหลาดสื่อไลเคอร์ที่สามารถจัดการกับปุโรหิตทั้ง 6 ได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนที่เหลือของราชทินานามพรหมยุทธของจักรวรรดิเทียนโต มีพรหมยุทธกระบี่ พรหมยุทธกระดูก ถังห้าว ถังเซี่ยว สองพี่น้อง และพรหมยุทธพิษ หากผู้อาวุโสทั้ง5ของสำนักห้าวเทียนมาด้วย จากนั้นจักรวรรดิเทียนโตจะมีพลังต่อสู้ของราชทินานามพรหมยุทธเพิ่มขึ้นอีก10 คน ดังนั้นจักรวรรดิวิญญาณยุทธจะไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอน ดังนั้นแอนิเมชันจึงได้รับการแก้ไข ศพทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นกองทัพวิญญาณ และพรหมยุทธอสูรและพรหมยุทธเบญจมาศก็ฟื้นขึ้นมาเช่นกัน ดังนั้นราชทินานามพรหมยุทธอื่นๆ ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่เสียชีวิตในการต่อสู้ก็อาจฟื้นคืนชีพได้เช่นกัน เพื่อให้พลังการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายเท่ากัน และจักรวรรดิวิญญาณยุทธจะมีกองทัพผีดิบจำนวนมาก เหตุการณ์นี้ไม่เอื้ออำนวยต่อสถานการณ์ของจักรวรรดิเทียนโต หลังจากที่ปีปีตงกลายเป็นเทพลากศก ถังซาน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลจะเผชิญกับการโจมตีของเทพทั้งสอง ถังซานสามารถเอาชนะเทพทูตสวรรค์เชียนเล่นเสียได้เท่านั้นเอง ด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา ความเสียหายรุนแรง และแม้แต่การโจมตีที่รุนแรงต่อถังซาน ฉากต่อมา ถังซานเสียชีวิตให้กับปีปีตงและถูกแทงทะลุหน้าอกโดยเคียวลากศกในเวลานี้พรหมยุทธกระบี่และพรหมยุทธกระดูกในเวลาเดียวกันทั้งคู่ค่อนข้างแข็งแกร่งในกลุ่มราชทินานามพรหมยุทธพรหมยุทธกระบี่อยู่ที่ระดับ 97 และพรหมยุทธกระดูกอยู่ที่ระดับ 95 อย่างไรก็ตาม เมื่ออยู่ต่อหน้าปีปีตง พวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะต่อสู้กับเทพ และในที่สุดทั้งพรหมยุทธ์กระบี่และพรหมยุทธ์กระดูกเสียชีวิตภายใต้เคียวลากศพของปีปีตง ดาบเจ็ดสังหารของพรหมยุทธ์กระบี่หัก และพรหมยุทธ์กระดูกกลายเป็นกระดูกหัก โชคดีที่ถังซานฟื้นคืนชีพจากความตายและฟื้นคืนชีพโดยนิ่งหลงหลงและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของอ้าวซือขา การฟื้นคืนชีพของทักษะฟิวชั่น แม้แต่ถังซานจะฟื้นคืนชีพ แต่เขายังคงเผชิญหน้ากับเทพทั้งสองที่ต้องการเอาชนะปีปีตง และโอกาสในการชนะก็แทบจะเป็นศูนย์ มีเพียงถังซานเท่านั้นที่สามารถเอาชนะปีปีตงได้ด้วยการเป็นเทพซิวหลัว ในตัวอย่างล่าสุดจะเห็นได้ว่าถังซานต้องการเป็นเทพซิวหลัว แต่ต้องสูญเสียบางอย่างสำหรับการเป็นเทพซิวหลัว เทพซิวหลัวบอกถังซานว่าสิ่งที่เขาต้องเสียไปคือจุดจบของความรักในเวลานี้เสี่ยวอู่ปรากฏบนหน้าจอ เธอกำลังเช็ดน้ำตา ดูเหมือนว่าการสิ้นสุดของความรักหมายถึงการสูญเสียเสี่ยวอู่ ในท้ายที่สุดถังซานและเสี่ยวอู่ได้เปิดใช้ทักษะการประสานจิตวิญญาณการต่อสู้ และเทพทั้งสองก็อยู่ร่วมกัน ถังซานกลายเป็นเทพซิวหลัว หลังจากกลายเป็นเทพซิวหลัวแล้ว ถังซานก็เปิดการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด คำพิพากษาของเทพซิวหลัว ในภาพดาบมารซิวหลัวขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า และฟันโดยตรงที่ปีปีตง ปีปีตงไม่สามารถต้านทานด้วยกำลังทั้งหมดของเธอ และถูกดาบมารเทพซิวหลัว สังหารในที่สุด ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ